พุทธชัยมงคลคาถา หรือคาถาพาหุง เป็นชื่อพระคาถาในพระพุทธศาสนาที่มีความยาว 8 บท ใจความกล่าวสรรเสริญชัยชนะ อันเป็นมงคลของพระพุทธเจ้า 8 ประการ ที่ทรงมีเหนือมนุษย์และอมนุษย์ทั้งปวง ด้วยธรรมานุภาพ หาใช่ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ปรากฏในบทสวดทำวัดเช้าเย็น โดยชาวพุทธนิยมสวดเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ด้วยพระคาถาบทนี้มีอานุภาพในด้านการปกป้องคุ้มกันภัย แคล้วคลาดอุปัทวันตรายทั้งปวง เจริญรุ่งเรือง ตลอดจนมีชัยชนะเหนือหมู่มารทั้งหลาย องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเสด็จอยู่บนรัตนบัลลังก์ ใต้ควงไม้มหาโพธิ์ ทรมานเสียซึ่งพระยาวัสวัติมาราธิราช กับทั้งเสนามาร ให้ปราชัยพ่ายแพ้ แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสแก่พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณ เรื่องความพิสดารอยู่ในปฐมสมโพธิปริเฉทมารวิชัยโน้น ที่เห็นอยู่นี้เป็นเนื้อความในศิลาจารึกหนึ่งในจารึกเรื่องฎีกาพาหุง 8 บท ที่ติดไว้ณบริเวณผนังพระวิหารทางด้านทิศใต้ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งมีอยู่จำนวน 10 ห้อง กล่าวถึงเรื่องของพระพุทธเจ้าเผชิญกับพญามารและโปรดผู้ที่คิดไม่ดีต่อพระองค์ 8 เหตุการณ์ รวมไว้เป็นฎีกา อาทิ ทรงเผชิญกับทัพสวัติมาร โปรดอาลวกะยักษ์ เผชิญกับช้างนาราคีลี โปรดองคุริมาน เผชิญกับ
นางจิญจมาณวิกา
โปรดสัจจกะนิครณะ เผชิญกับนันโทปนันทนาคราช และโปรดพกาพรหมเป็นต้น จารึกฎีกาพาหุงนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 พร้อมกับจารึกเรื่องอื่นๆในคราวปฏิสังขรณ์วัด ดังความที่ปรากฏในจดหมายเหตุเรื่อง การปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพน ซึ่งแต่เดิมได้มีภาพเขียนประกอบติดไว้เคียงกับแผ่นศิลาจารึก แต่ปัจจุบันภาพเขียนเหล่านั้นลบเลือนสูญหายจนไม่มีหลงเหลืออยู่แล้ว ยังคงมีเพียงศิลาจารึกเหลืออยู่บางแผ่นเท่านั้น